เดี๋ยวอาดาวลองเปิดดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ามันตรงตามออเดอร์ที่สั่งไว้ไหม
<laughs> เรื่องขนมเนี่ย ช่างมันเถอะ แต่ที่อาสั่งขนมเพราะอาอยากเจอเจน ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เมื่อวันก่อนอาได้คุยกับคุณจึ้งผู้จัดละคร เรื่องที่เจนเคยไปแคสละครกับเขาไว้ตั้งนานแล้วอะเจนจำได้ไหม
อ๋อ เรื่องนั้น แต่เจนไป cast ไว้นานแล้วนี่คะ ตอนนั้นเจนแค่อยากหาเงินอะก็เลยลองไป cast เล่น
แต่คุณจึ้งเลือกเจนนะ อาว่าแล้ว ว่าเจนมีแวว ตั้งแต่ตอนที่มัณฑนาพาเจนกับยายเมย์ไปแคสงานต่างๆตั้งแต่ตอนเด็กๆน่ะ อายังจำได้เลยนะว่าเจนเคยบอกอาว่าเจนอยากเป็นดาราอยากแต่งตัวสวยๆเหมือนพี่เมย์น่ะ
ๆแต่มันนานแล้วนี่คะ เจนลืมไปแล้วว่าเจนไม่ได้สนใจเราด้วย
แต่อาเชื่อว่าเจนไม่ได้ลืม อารู้ว่าเจนแค่ไม่มั่นใจ เพราะตอนเด็กๆไม่มีใครเลือกเจน มีแต่คนเลือกยายเมย์ แล้วพอเจนขายไม่ได้ แม่ของเจนก็ทิ้งเจนไว้ที่บ้าน ไปเอาใจแต่ยายเมย์น่ะ
อันนี้ขนมที่อาดาวสั่งไว้ ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเจนขอกลับก่อนนะคะ พอดีมีออเดอร์ต้องทำต่อ
เจน ที่อาพูดมาทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าอารู้ดีเพราะอาอยากจะบอกว่านี่เป็นโอกาสของเจนแล้วนะ แล้วอาก็รู้ดีว่าหลานของอาเก่งไม่แพ้กับยายเมย์ เลิกอยู่ใต้แม่กับพี่สาวสักที คุณจึ้งชอบเจนมากเลยนะ ถ้าเจนอยากเล่นละคร เจนโทรหาอา แล้วอาจะบอกคุณจึ้ง แล้วอาจะดันเจนสุดตัวเลย สวัสดีค่ะคุณจึ้ง ดาวคุยกับหลานแล้วนะคะอุ้ยเขาดีใจมากเลยค่ะที่คุณจึ้งเมตตา เลือกเขาเล่นละครของคุณจึ้งนะคะโอ้ ค่ะ นี่ไว้ดาวจะพาหลานของดาวไปไหว้ขอบคุณคุณจึ้งที่เมตตาเขานะคะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> กูจะปั้นหลานกูให้ดัง รอดูพี่น้องตีกัน กูจะปั่นข่าวให้สนุกเลยมึง
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำ ทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรง นี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม